สวัสดีน้องๆหนูๆทั้งหลาย วันนี้เจ๊พูริพูริซันเนอร์ก็ได้เข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อย แต่ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนั้นฉันก็เป็นนักโทษแดน8แล้วก็ไล่ตุ๋ยทั้งกรมราชทัณฑ์มาหมดแล้ว แต่บอกก่อนเลยนะ วิธีการได้ฉันก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากแค่คุณเป็นคนมีตังค์ของในวงล้อหนึ่งหน้ามีประมาณ100ชิ้น การจะสุ่ม1ครั้งใช้26แบงก์ก็เท่ากับว่าเราต้องเสียแบงก์ไปประมาณ 2,600 แบงก์ถ้าไม่มีแพ็คคูณ2ก็โดนประมาณ 10,000 แต่ถ้ามีแพ็คคูณ2ก็โดนประมาณ 5,000 แต่เจ้าทั้ง2หน้านั้นก็เสียประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท ฉันบอกแค่นี้แหละ ถ้าใครอยากได้ฉันไปไล่ตุ๋ยฝั่งตรงข้ามแล้วก็คุณต้องมีเงินหนานะ แต่ก่อนอื่นฉันน่ะจะไปอยู่ทีมของ morming นะ นี่คือเรื่องราวก่อนที่ morming จะสุ่มพี่กระเทย ดังนั้นไปรับชมกัน ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคนผมก็ผม morming นะครับ หรือว่าห้าวยักษ์นี่วันนี้เราอยู่กับเกมหมาเอ้ยเกม One Punch Man The Strongest เราจะมาส่งพี่กระเทยกันนะครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่กับน้องๆในไลฟ์อีกประมาณ 25-30 คนเลยนะครับก็จะมีน้องเต้เซกเตอร์มีคิดว่าผมคือใครมีน้องเจมีอาปุ้ยมีหุ้ยน้องบีเอ็มมีน้องเจมมีน้องว่านมีแอดมินอีกหลายคนเลยครับอีกเกือบร้อยอ่ะอีกเกือบร้อยอ่ะ วันนี้ผมจะเปิดพี่กระเทยนี่ครับทุกคนด้วยการล้างหน้าแรกให้เกลี้ยงใสสะอาดแบบสะอาดจัดๆเลยนะ เอาละก่อนอื่นผมก็จะสุ่มนะครับแต่ก่อนนี้ผมจะสุ่มนะครับช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนละ35 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox onepunchman สามารถสมัครกันมาได้เลยนะเนี่ยดูตาสมาชิกก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนพวกเด็กในไลฟ์ผมเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นชื่อเขียวเพราะว่ามันเป็นสมาชิกไงครับ นี่อ่ะ พร้อมแล้วนะครับทุกคนผมจะหมุน3เข็มเนี่ยครับ ก่อนอื่นนะก่อนที่ใครจะสุ่มนะครับดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะ สุ่ม1ครั้งถ้าไม่มีตั๋ววงล้อจะเสีย26แบงค์นะครับก็คือการหมุน1เข็มน่ะจะเสีย26แบงค์การจะล้างหน้าแรกมีของ100ชิ้นก็คือ 2,600 แบงค์นะครับตอนนี้เรามี 2,322 แบงค์นะครับ ไป3เข็มเลย โบ๊ะ จืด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  เฮ้ยโอ้โห โอ้โห แล้วหินมันอยู่เยื้องนี้ หินมันอยู่เยื้องนี้เอาหมาไม่หมาก็ดูเอาหินมันเนี่ยโอ้ เว้ยไปต่ออีก3เข็มเลย แค่รอบแรกมาถึงก็ดูสภาพก็ล้างแน่นอน นี่ไง นี่ไง เราสองก็รู้ว่าเกลือ จัดไป แค่ดู2รอบก็รู้แล้วน้องว่าเกลือใช้สูตร1เข็มแล้วก็3เหรอเฮ้ย ได้เศษมา5เว้ยใส่พี่กระเทยมา5ใช้ กี่สูตรก่อน2 2แล้วไป3เนี่ย1เข็มแล้วก็2เข็มแล้วก็3เข็มนะโอเคไป1เข็มก่อน1เข็มก่อนเลย โบ๊ะเข้าไป ผมเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านวงล้อเพราะว่าผมสุ่มมานักต่อนักแล้วต่อไป2เข็มจัดไป ผู้เชี่ยวชาญด้านวงล้อของแท้เขามาแล้วเขามาเองเอาดูติดกันอย่างนี้ มีแต่คนอวยพรเจมนะน้องเจมขอบคุณน้องเจมด้วยนะที่เอาไอดีมาให้พี่สุ่มนะครับขอบคุณมากๆนะครับแต่ก็พี่จะพยายามให้ไม่เกลือนะ
ขอให้ผมได้หินหรือว่าลูกแก้วก็ได้ครับรอบนี้สาธุ
ไป <laughs> เริ่มแล้วเริ่มละเนี่ยหายนะมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มเตือนคุณแล้วว่าตัวน้ำโชคไม่พอนะยังต้องใช้78แบงค์นะ <laughs> ตามรอยฟินิกไม่ฟินิกตอนนั้นล้างตู้น้ำตาจะไหลไม่เอาตามรอยฟินิกไม่ไหวจริงนี่ <laughs> หัวร้อนแล้วพี่บอใครหัวร้อนพี่เว้ย ขยะจัดขยะจริงเกมหมาอีก78ไป ผู้เชี่ยวชาญไม่มีเหมาผู้เชี่ยวชาญต้องได้รอบนี้ได้แน่นอน ไอ้ ได้แล้ว1 เมตร ซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดี <laughs> ได้แล้ว1 เมตรซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดี ตามรอยฟินิกไม่ไหวจริง3 เข็มชี้บนชี้ล่างจบเลยไปลูกพ่อรอบนี้จบเลยแล้วก็เหมาไว้หมดเลยมาดูกันว่าเราจะเหมาหรือว่าเราจะล้างตู้ไหมแต่ถ้าสมมุติว่ามันออกลูกแก้วหรือออกหินครบเนี่ย2 เม็ดเนี่ยคือของทุกอย่างที่เหลือเนี่ยเราจะได้ทันทีเว้ยได้แบบ auto เลยเว้ย เราจะได้ทันที จัดไป คือเราไม่ต้องล้างก็ได้ถ้าเราได้ ไม่ออกไม่เป็นไรเอาใหม่มีโอกาสให้เราแก้ตัวอีกหลายครั้ง เพราะว่าเรา มีแบงค์เยอะ ทำไมพี่ไม่อ่านผมเศร้าแล้วผมพี่อ่านคลิปอยู่ครับอาปุ้ย พี่อ่านคลิปอยู่ถ้าพี่ตอบทุกเม้นต์มันจะยาวคลิปมันจะนานออกไปพี่ขอโทษด้วยนะถ้าพี่ไม่ได้อ่านของใครนะเพราะว่าพี่ก็ต้องหมุนต่ออ่ะ พี่ตอนนี้คือเรากำลังอัดคลิปอยู่ เรากำลังอัดคลิปลงช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกันอยู่ครับถ้าพี่ขอโทษใครด้วยพี่ขอโทษด้วยนะใครที่พี่ไม่ได้อ่านนะครับพี่ขอโทษจริงครับ ไป กด2 ครั้งเหรอกด2 2แล้ว1ได้แน่จริงหรือเปล่า โอ้โห อ่ะพี่ลองเชื่อเองนะ2 2แล้ว1นะ อ่ะ2 เข็มไป ปึ๊บ เหลืออีก1,800จะพอไหมเนี่ยจัดไป ชึบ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  เอ้ย เนี่ยทรงมันเหมือนจะได้แต่มันก็เลยอ่ะเข็มเดียว26แบงค์ไป ชึบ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 หินก็ได้ไปลูกแก้วก็ดี น้องพี่ว่า3 เข็มหัว <laughs> 3 เข็มหัวน้องสวัสดีครับพี่ต้าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน3 เข็มหัวน้อง โค้ชนายก็ขยันออกจังเลยเศษเนี่ยไป เอาจริงละ ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ โอ้โหได้ไปอีกทีหนึ่งแล้วเย้เย้ แล้วก็3 2 1โอเคว่านจัดไปส่วนนี้ได้ทรงล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก3 2 1นะโอเคตามที่ว่านบอกพี่จะลองดวงว่านนะ3ก่อนแล้วก็2แล้วก็1นะ3ไปนี่ถ้าโดนลูกแก้วนี่จบแล้วนะของในวงล้อเราล้างได้เลยเว้ยแบบไม่ต้องเสียตั๋วไม่ต้องเสียอะไรแล้วอ่ะมันให้ทั้งหมดเราฟรีเว้ยพอพี่เคยแม็กยังไม่กลับบ้านเลยพี่ยังไม่ปิดเทอมครับพี่ต้า ชัดเจนในร่างแรกโอ้โหพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้ <laughs> กูได้ร่างแรกไอ้บ้า กูมีแล้ว ไปรอบสุดท้าย หินไม่พออยู่แล้วปุ้ยเดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมหินไม่พอ คนละโยชน์เลยบนกับล่าง อาจัดไป3 รอบ เดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมหินไม่พอบอกในคลิปเลยบอกในนี้เลยบอกทุกคนให้เข้าใจด้วยว่าทำไมถึงไม่พอโอ้โห3 เข็มแทนที่มันจะกระจายแล้วมันไปลงที่เดียวกันหมด ไอ้บ้า ขอไม่ล้างนะผมขอไม่ล้างขอไม่ล้างวงล้อนะฟีนิกแมนผมล้างมาจนหน้าซิดเลยนะ <laughs> ไป ขอไม่ล้างนะ3 3 2 2อ่ะเต้โอเค3 3 2 2เดี๋ยวขอ3 รอบนี้ก่อน ต่อไปโอ้โห แล้วก็2ไป มาเดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมหินถึงไม่พอแล้วเปรียบเทียบกันเลยว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้มันต่างกันยังไง เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูพี่เอาข้อมูลมาหมดแล้วไป3 3 2 2นะรอบนี้รอบสุดท้ายนะสวัสดีครับเต่าเช เจอเกมหมาเล่นซะละอ๋อ ไม่ออกแล้วอ่ะล้างแน่เลยว่ะจัดไป แต่ยังไงคือเราไม่สามารถปลุกในคลิปนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับ ว่ามันไม่เลยไปหน่อยนึง <laughs> โอ้ย วงล้อ part 1เสียเงินเท่าไหร่วงล้อ part 1ถ้ามีคูณ2เสียเงิน 5,000 บาทครับเอาปุ้ยถ้าไม่มีคูณโอ้โห อีกนิดเดียวก็ไม่เข้าไปเนาะ ดูทรงเหมาไม่น่ารอดต้องรอดดิวะ ไม่ต้องล้างอย่า ทีละสองอ่ะค่อยๆทีละสองเพื่อเราดวงดีเพื่อเราดวงดีทีละสองไงแบบอุ๊บแล้วของที่เหลือก็ได้เลยถ้าเราใช้3 เข็มเดี๋ยวมันจะหมดตัวเดี๋ยวว่าแบงค์เรามันจะหมดไหวเราก็ค่อยๆไปทีละสองก็ได้ จะได้ไม่ต้องล้าง <laughs> ไม่เหมาดิว่านเราจะไม่เหมาวันนี้ มันล็อกแต่ส่วนมากลูกแก้วมันจะล็อกเพราะฟีนิกแมนพี่ก็ล็อก <laughs> จริงๆ <laughs> แต่ว่ามันจะอยู่อย่างอันสุดท้ายเลยลูกแก้วอ่ะ เนี่ยดูดิ มันไม่เฉียดให้ด้วยเพราะมันเฉียดมันก็ไปโดนของอย่างอื่นพี่เธอบอกฉันอย่าร้องไห้ฉันโดนไป 5,000 กว่าบาท ดูดิมึงดูมันแยกกันอย่างนี้ดิ ล็อกวงล้อมันล็อกบอกว่าเกมมันหมา ก็ดูอ่ะคอยดูเข็มมันเนี่ยพอมันจะได้เนี่ยมัน ก็ฉีกไปทางอื่นอ่ะ3 เข็มเหรออ่ะรอบนี้รอบเดียว3 เข็มเผื่อดวงดีเผื่อปุ้ยให้โชค เผื่อปุ้ยให้โชคกับเราเฮ้ย นี่ต่อยกูไหมเกมมึงต่อยกูไหม นี่ ต้องเหมาใช่ใช่เต่าเชต้องเหมามันต้องมันล็อกว้าวเห็นไหมดูดิ มันสลับไม่ได้ครับมันสลับไม่ได้เดี๋ยวลองหมุนเข็มเดียวดิ มันล็อกมันต้องเหมาลูกแก้วอ่ะ แต่ถ้าเราดวงดีก็คือของที่เหลือเนี่ยเราจะได้ฟรีเลย น้ำตาจะไหลได้โซนิกในตัวม่วงจริงเหรอเฮ้ยจะได้ทำ6 ดาวไงน้อง เกมดีมีแต่บั๊กอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าทำไมล้างหน้าแรกโอ๊ย ทำไมล้างหน้าแรกถึงยังปลุกตื่นไม่ได้เดี๋ยวพี่จะบอก เข็มจริงน้อง ดูดิสภาพโอ้ ว่าไม่ล็อกไงแต่ มันล็อก 100% มันเกมหมามันล็อก โอ้ย เฮ้ยมึงให้มึงเหลือมึงแถมตัวแดงให้กู8 ใบ มึงถือแถมตัวแดงให้กู8 ใบแล้วตากูจะไหล เหลืออีก112อ่ะไปดูหน้า2กันนะครับแต่ก่อนที่จะขึ้นหน้า2พี่จะบอกให้ว่าทำไมมันถึงปลุกตื่นไม่ได้อ่ะไปดูเลยก็ได้ไป หน้า2มันให้3 หินเนี่ยครับรวมกับหน้าแรกเป็น5 หินเนี่ยครับ5 หินเนี่ยมันไม่พอทำ part 2อยู่แล้วครับเพราะว่าปลุกตื่นร่างแรกปลุกตื่นจากร่างแรกไปร่าง2ก็ใช้4 หินแล้วครับ แล้วก็ทำจาก part 1ไป part 2เนี่ยมันต้องใช้อีก2 หินนะครับซึ่งมันไม่สามารถทำ part 2ได้นะครับปลุกตื่นยังยากเลยครับถ้าไม่ล้างหน้า2อ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับอ่ะ ไปเปรียบเทียบกับวงล้อฟินิกแมนนะครับวงล้อฟินิกแมนหน้าแรกนะครับให้หินมาทั้งหมด4 เม็ด ให้หินทั้งหมด4 เม็ดแต่วงล้อพี่กระเทยให้หินแค่2 เม็ดราคาน้ำมันแพงและหินมันแพงขึ้นหรือยังไงครับ GM มึงเป็นโรค ฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอสัญญาว่าผมจะไม่ด่าใครนี่ว่ะอ่ะเปรียบเทียบกันเลยนะครับสมัยที่ผมล้างวงล้อฟินิกแมนนะฟินิกแมนให้4 หินนี่คือสามารถปลุกตื่น part 1ได้เลยครับแต่พี่กระเทยให้มาแค่2 หินซึ่งมันจะไปพอยาไส้อะไรครับ GM และ GM ก็มาขอโทษบอกว่าจะชดเชยให้2 หินหลังจากที่สิ้นสุดกิจกรรมก็คือสิ้นสุดกิจกรรมวงล้อ มันคือเวลา1เดือนและ1เดือนถัดจากนี้ทัดก็เข้าก็ต้องเอาทัดไปลงหาเศษก็ไปปั้นทัดไปสุ่มทัดแต่พี่กระเทยที่ยังปลุกไม่ได้กูจะเอาไปทำไป ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันในคลิปนี้ด้วยนะครับ45คนดูนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม <laughs> มาทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการสุ่มอีกครั้งจนได้หินแล้วนะครับ ผมหมดตังค์ไปเยอะด้วยอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะผมจะมาปลุกตื่นให้ทุกคน ลืมต้องกดตรงนี้ผมกำลังอินอยู่มาผมก็ได้ทำการรวมร่างพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้แล้วก็ส่ง mini heart ไป mini heart จาก morming เรียบร้อยตอนนี้ผมก็ได้พี่กระเทยแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวนะครับขอบคุณน้องเจมส์ที่ให้ยืมไอดีมาสุ่มด้วยนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณที่เราชมจบครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม